ท่าตกเริ่มใหม่ปะใช้มือนะคะ่าตกเริ่มใหม่นะคะเร่แถวใหม่นะคะี่ใช้มือนะคะกาเราใช้มือค่ะนพร้อมยงคะ่อทาค่ะน